ขอบคุณค่ะ โอ้ยฟังเพลงแล้วเหนื่อย จะตื้นไปไหน คือว่านี่คือวงนะคะแล้วก็นี่คือพี่หมูนะคะ ก็บอกให้พี่หมูเนี่ยไปรีมิกซ์เพลง Ohoh ให้หน่อย จัดมาสักขนาดนี้เลยนะคะดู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 ดีมากเลย
ว่าไงครับ
ดีค่ะชอบครับ
ขอบคุณครับ
เต้นไม่ถูกเลยครับ วันนี้นะคะนิโค